Start Recording ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้จะมาสอนอัพยศและเติมยศนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าเกมมาก่อนนะครับ แล้วก็ ไปหน้าล็อบบี้ก่อนนะสมมติเราเกิดมาตรงนี้นะครับ ให้เราทำการเข้าไปนี่ buy rank นะครับ กดขึ้นไปนะครับ เวลาซื้อยศหรือว่าเติม coin แนะนำว่าให้เติมในนี้นะ ของมันมีโอกาสไม่เข้านะครับ ถ้าไปเติมที่อื่นจะไม่รับผิดชอบนะครับ ผมนี่ผมจะซื้อ VIP ครับ โอเค ซื้อสำเร็จก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมนี่ได้ VIP แล้ว VIP นะครับผม นี่เป็น VIP แล้วนะ วิธีการอัพยศนะครับ ก็ เติม coin นะครับ ก็แนะนำเติม coin ไปอ่ะ อัพยศมันถูกกว่าซื้อยศนะครับ สมมตินี่คุณซื้อ VIP มาแล้ว คุณจะซื้อข้ามคุณต้องใช้ประมาณ 180 บาทในการซื้อ แต่ถ้าคุณมาซื้อนี้ครับ คุณใช้ประมาณ 100 บาท เพื่อไปอัพยศถูกกว่าแน่นอนครับ ก็มาคลิกตรงนี้ครับ เห็นไหมแล้วมันจะมีให้กดยืนยัน เรากดไปอีกทีหนึ่งปุ๊บนี่เป็นฮีโร่แล้ว อ่ะ เห็นไหมนะ ระบบก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็อัพเป็น ultra เป็น ultra legend legend extra กลายเป็น extra แล้ว custom custom และยศสุดท้ายครับ rainbow custom ไป rainbow custom แล้วก็ความสามารถก็จะมีในเบสบอลนะโอเคนะครับ เดี๋ยวไปเล่นเบสบอลโชว์กันหน่อยว่ามีความสามารถอะไรกันบ้างหน้าล็อบบี้เบสบอลก็ประมาณนี้เลยเจ๋งๆเฟี้ยวๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง คอมผมค่อนข้างที่จะกระตุกนะครับครับ extra เดี๋ยว custom นี่นะ นี่นะ ก็ประมาณนี้เฟี้ยวเฟี้ยวอย่างนี้เลย ประมาณนี้ครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะ what the โอเคครับ ช่างมันครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับผม stop recording ครับผม